ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ราหูย้ายราศี 17 ตุลาคม 2566 นี้ ราศีกุมภ์มีเกณฑ์ราหูค้นทรัพย์ พระราหูจะเปลี่ยนดวงชะตาของชาวกุมภ์จากร้ายให้กลายเป็นดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยเสริมชะตา ให้หาเหรียญพระราหูเทวีเมือง หรือลูกนิมิตพระราหูมาพก ราหูเป็นดาวประจำตัวโคจร อยู่ในเรือนการเงิน เป็นราหูค้นทรัพย์ มีทรัพย์เข้ามาหา จะมีโอกาสจากความรู้ความสามารถ จากประสบการณ์ที่มากขึ้น ย้ายงานเปลี่ยนงาน เงินเดือนมากขึ้น หรือย้ายงานลาออกมาทำเอง จะรวย มีโอกาสเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ทุกครั้งที่คุณรู้สึกแย่ในชีวิต ให้คุณเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปเที่ยว ให้เดินทางไกล หรือย้ายบ้านย้ายที่อยู่เปลี่ยนชีวิตจะดีขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ